สุดยอด
ขอเสียงกรี๊ดดังๆค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชายสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องเคน้องอินแล้วก็น้องซันค่ะ
นี่เป็น
ขอบคุณครับ
สุดยอด
ครับ
นี่ตามชื่อเรื่องเลยภูผาลูกชายชื่อภูผาลูกชายชื่อเพชรแล้วก็ลูกชายชื่อปัด
ครับผมครับผม
ซึ่งเรื่องลูกชายชื่อปัดดีมากเรื่องนี้ดีมากผมเล่นด้วยอ่ะ ดีมากดีจริงๆนี่
ตลอดขายของตลอดผู้ชายคนนี้อ้าวต้องบอกว่าวันนี้เขาไม่ได้มากันแค่3คนนะคะ
ครับผม
ขอเชิญเลยนะคะผู้จัดและก็นักแสดงจากละครทั้ง3เรื่องเลยค่ะภูผาเพชรปัดค่ะ
สวัสดีครับ นี่นางเอกของเรานะครับผมน้องนิ้งสวัสดีครับสวัสดีครับผมน้องพายสวัสดีครับ
เรายืนกันตามเรื่องเลยนะคะยืนกันตามเรื่องเลยนะคะ
สวัสดีครับผม เชิญเลยครับเชิญเลยครับทุกท่านน้องเอนจอยครับเชิญครับสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ชุสวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีนะครับพี่แมนสวัสดีครับพี่เอิญสวัสดีครับ
โอ้ โห
เดี๋ยวขออนุญาตยืนเป็นเรื่องๆเลยครับพี่ยืนตามเรื่องเลยครับพี่นะครับ
ยืนกันได้เลยนะคะตามเรื่องของตัวเองเลยนะคะ
ครับพี่ก้องเดินหาเอาเรื่องฉันอยู่ไหนภูผาครับพี่ อยู่นี่พี่ก้องอยู่นี่ พี่ก้องมาทางนี้เดินหลงเรื่องซะแล้วพี่ก้อง
เลยครับเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ก้อง
สวัสดีค่ะ
เห็นทางโน้นหน้าใสๆเดินพุ่งไปก่อนเลยไม่ได้นะพี่
มาหาทางนี้ก่อนเลย
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยเราตกลงกันตั้งแต่ข้างล่างว่าอยู่ทางนู้น
ว่า อ๋อ
อ๋อ
แต่มันสลับกันเล็กน้อยไม่เป็นไร
อ๋อได้ตอนนี้ได้แล้วนะคะ
ครับนี่คือพูด 3เรื่อง3รสชาติของซีรีส์ลูกผู้ชายนะครับ
ใช่ ภูผาเพชรแล้วก็ปัดนั่นเองงั้นเราก็พูดคุยกันตามเรื่องที่ออกอากาศเลยดีกว่าตอนนี้กำลังออกอากาศอยู่เรื่องภูผา feedback เป็นยังไงบ้างคะพี่ชูขา
ครับผม
ก็ชื่นใจมากค่ะนะคะดีใจค่ะแล้วก็น้องๆทุกคนก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากแล้วก็
ครับ
ผู้ชมคนดูได้เห็นถึงคุณค่าของละครในสิ่งที่เราทำนะคะว่าเรามุ่งมั่นที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้ให้เป็นผลงานที่ดีๆตอบโจทย์นะคะในเรื่องของความสู้คุณธรรมแล้วก็ความเป็นคนดีค่ะ
ครับ
นี
ครับ
่
นี่
เหมาะกับพี่ก้องมาก
หมด
ใช่ไหมคะ
ทำไมกำลังจะถามเลย
งานนี้เหมาะกับพี่ก้องมากๆ
เพราะว่าอะไรครับพี่
ยังไงคะยังไงคะ
เป็นละครที่ดูแล้วได้ความคิดนะคะให้เราได้กลับมาคิดแล้วก็ให้กับคนที่กำลังท้อแท้อยู่ก็ได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตให้รู้ว่าเราจะเกิดเนี่ยยังไงก็แล้วแต่แต่เราเลือกอนาคตของเราได้ค่ะ
ครับผม ครับ อ๋อ อ๋อผมนึกว่า
นี
ทั้งสามเรื่อง
่
เวลาน้องอินถอดเสื้อแล้วจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่ พี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่า
อะไรนะ
ถาม feedback พระเอกนางเอกบ้างดีไหมพระเอกนางเอกเนาะน้องอินนะคะเป็นยังไงละครออกอากาศไปแล้วน้องอินน้องพาย
ครับผม น้องเอกกับน้องพาย
ก็ดีใจมากค่ะที่ทุกคนบอกว่าสนุก แล้วก็ทุกคนได้รับข้อคิดดีๆไปจากละครเรื่องนี้เยอะมาก ก็ดีใจที่มันเหมือนที่พี่ชูว่าคือมันบรรลุจุดประสงค์ของการทำละครเรื่องนี้ของเรา
ครับ อ๋อ
นี่พระเอกของเราล่ะคะเป็นยัง
นี่ สุดยอดน้องเอก
ก็
ไงคะ
นะฮะ
หายเหนื่อยแทนทีมงานทุกคนครับผมพวกเราทุกคนตั้งใจมากตั้งใจให้เป็นละครที่สนุกแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจกับสังคมครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าตอนทำแล้วก็หวั่นๆว่าคนดูจะเปิดโอกาสให้เราหรือเปล่าแต่พอคนดูเปิดโอกาสแล้วก็สนุกแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจก็หายเหนื่อยครับ
ครับ ครับผมนี่คือเรื่องภูผา
พี่ชูขา